ตอนนี้นะคะเราตามคุณณัฐพรมานะคะ ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในป่าแห่งนี้นะคะ เพราะว่าเขาอยู่มาตั้งแต่เล็กแต่น้อยนะคะ ตอนนี้ก็ แก่แล้วนะคะอ่ะ อุ้ยอันนี้น้ำขึ้นเยอะมากเลยค่ะ น้ำขึ้นเยอะมากเลยนะคะ ปกติเนี่ยเขาจะอยู่ข้างล่างนะคะ ตอนนี้ ขึ้นมาข้างบนเลยนะคะ นี่
หาหน่อไม้
เราคุณณัฐพรพาไปหาหน่อไม้นะคะ มีไหมคะ
หน่อไม้ก็โดนหนูกินไปหมดเลย
เราผ่านมาต้นที่หนึ่งต้นที่สองไม่มีนะคะ อันนี้อันนี้นี่ค่ะ เจอแล้วค่ะ เราเจอแล้วนะคะ มาค่ะมาค่ะ อันนี้เรียกว่าหน่อห้านาทีนะคะ เป็นหน่อหวาน นี่นะคะ ดู ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ ถึงจะทำเช่นนี้ได้ มีอีกไหมคะ คุณณัฐพร นี่นะคะ นี่นะคะ วันนี้เราจะได้เมนูนะคะ น่าจะเป็นแกงหน่อไม้แล้วนะคะ นี่ นะคะ หน่อห้านาทีนี่รสชาติเขาจะกรอบแล้วก็หวานนะคะ เห็นแล้วค่ะ เห็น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 แล้วเห็นแล้ว ว้าย เดี๋ยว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  นะคะ เล็กๆนี่ก็ได้นะคะนี่ สูงมาก คุณณัฐพรใจเย็นๆขอถ่ายก่อน นี่นะคะ อันนี้เล็กเกินไปนะคะ ยังใช้ไม่ได้ ไหนไหนดูดูก่อนดูก่อน โอ้โห คือ ต้องบอกก่อนเลยนะคะ เวลาใครที่ไปซื้อหน่อไม้น่ะ ไม่ต้องไปต่อราคาเขานะคะ มันยุงก็ยุงนะคะ <laughs> ยุงเยอะมาก อ๋อ ได้เยอะแล้วนะคะ นี่ น่าจะได้สักหนึ่งคาบนะ ตอนเย็นเนี้ย หนึ่งมื้อ <laughs> มีไหมคะ อันนั้นมันเล็กเกินไปไหมคะ
เล็กไปเล็กไป
เล็กไป เก็บไว้ก่อนนะคะ เอาซ่อนหาอะไรปกๆไว้นะคะ
เก็บติดไว้หนูก็กิน
<laughs> นอกจากจะมีคนมาแบ่งปันเอาของเราไปแล้วนะคะ
หนูก็ชอบยอดอ่อน
ก็มีหนูด้วยและพวกนี้ด้วยนะคะ ก็มาแทะๆไป
หนูมากินยอดอ่อน
หนูเข้ามาทานยอดอ่อนนะคะ คุณณัฐพรบอก เขาก็จะชอบหน่อไม้ สระน้ำนี่ลึกพอสมควรเลยนะคะ ไม่พอสมควรนะลึกมากเลยนะคะ <laughs> ข้างในก็มีปลานะคะ มีน้องปลาแล้วก็มีน้องหอย เอ่อน้องกุ้งนี่ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะคะ ไม่ไม่ทราบว่าคุณหญิงจันทร์เขาเอามาปล่อยไว้ไหม บริเวณตรงนี้น่าจะไม่มีแล้วนะคะ แตกเล็กๆ
แต่เล็กอยู่
อ๋อ เป็นหน่อเล็กอยู่นะคะ และนี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์นะคะ จากไร่จันตาการ์เด้นนะคะ เป็นผลผลิตนะคะ นี่ อันนี้เป็นจะไคร้นะคะจะไคร้อ๋อตะไคร้นะคะ
ตะไคร้อุ้ย
เป็นตะ ตะไคร้นะภาษาเหนือเรียกจะไคร้นะคะ
อืม
อันนี้คืออะไรคะ อันนี้คือคุณหญิงจันเขาลงทุนนะคะ ขี่มอเตอร์ไซค์มาเพื่อจะมาเอาอะไรคะเนี่ย
ฟักทองมันน้ำแก้วอ่ะ
ปา ดมาน้ำแก้วนะจ๊ะ อันนี้คือหมาน้ำแก้วของเรานะคะ
หรือว่าไปกว้าง
อันนี้ฟักทอง
โอ้ลงทุนมาไกลมากเพื่อที่จะมาเก็บมาน้ำแก้ว
ป่า
ถ้าไม่มานะคะ ก็ก็หายนะคะ
เอาที่เหลืองๆ
ลูกขนาดนี้ถ้าไม่มาก็หายนะ
เอาสีเหลืองๆนั่นไง
<laughs> นี่อ่ะ
ข้างๆนั่นไงที่เจาะแล้วอ่ะเออหัน
ไหนคะ สวยไหมคะ
อ่า
โอ้อันนี้คือ
กลัวมดกัด
อันนี้ป่ามันกินใช่ไหม
อ๋อกลัวมดกัดนะคะ
กินกว้างไปเลยโบ๊ะกว้างเอาข้างงอง
โอเค
โบ๊ะโกกว้าง เพื่อป่า
ลูกใหญ่นะคะ ลูกใหญ่มาก
มัน ลูกหวานลง
อ่า
มันแล้วก็หวานด้วย
อ๋อหวานมันด้วยนะคะ ต้องคุณหญิงจันเขาการันตีแล้วนะคะ ว่าฟักทองที่จันตาการ์เด้นนี่คือมันแล้วก็หวานแล้วก็อร่อยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวมาดู เนี่ยค่ะหน่อไม้ค่ะ
เดี๋ยวคุณแม่ไปถามเขาก่อนเขาปลูกมันวิธีนี้เขาทำยังไงฉีดยา